Hollywood Game Night Thailand Super Champ สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus Toyota Corolla Cross ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์
กลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ อีกไม่นานเกินรอเราจะได้รู้แล้วนะครับว่าทีมนี้หรือทีมนี้นะครับจะชนะในน็อกเอาท์ของเราเพื่อไปเจอทีมที่สองของเราดูซิว่าใครจะชนะนะฮะตอนนี้ผมรู้ว่าพวกคุณใช้พลังกันอย่างมากเลยเพราะว่าเกมต่อจากนี้ไปเนี่ยคุณต้องใช้พลังเหงื่อท่วมอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแอร์ให้พวกคุณคลายร้อนกันสักนิดหนึ่งนะฮะเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่เลยนะฮะเราเปิดไปเนี่ยนะครับเพราะว่าผมอ่ะได้แอร์ใหม่มานี่คือ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus นะครับเขา plus ระบบ Gentle Touch Technology นะครับถ้ายังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมเอามาให้ดูใกล้ๆนี่อยู่ตรงนี้เลยเอาเข็นเข้ามาให้ดูฮะ เป็นไงครับปล่อยลมเย็นแบบสบายไปด้านบนแล้วลงมาคลุมตัวเราทำให้ไม่ระคายเคืองผิวนะครับและยัง plus ความประหยัดไฟเบอร์ห้าสูงสุดถึงสามดาว ที่สำคัญเดือนนี้ประหยัดขึ้นอีกนะฮะเพราะว่ามันมีแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟ เพียงแค่ซื้อ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus นะครับก็ฟรีค่าไฟไปเลยถึงสองเดือนนะครับมีสีขาวแล้วก็สีดำให้เลือกนะครับต้องมีแล้วล่ะครับแบบนี้ plus อีกนิดเดียวชีวิตก็ดีขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะสบายกายสบายใจกันแล้วนะครับรู้สึกเย็นขึ้นยังฮะ
โอ้โหเย็นมากครับ
เย็นเอาอีกไหมเอาอีกไหม
เอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลดอุณหภูมิลงไปอีกเปิดโอ้โหเปิดพัดลมขึ้นไปอีกสักนิดนึง
ครับผม
อ่าโอ้โหหนาวเลยทีเดียวฮะตอนนี้รู้สึกเย็นว่าวิวเข้าไปถึงในหัวใจเลยทีเดียวอ่ะจัสตินเอาไปเก็บได้แล้วนะครับเพราะว่าเกมต่อจากนี้ไปนะฮะมันคือดวลใบ้ไร้มือ อันนี้ action ล้วนๆฝั่งนี้จะเลือกใครเป็นคนตอบครับ
หัวหน้าค่ะพี่เชอร์
เชอปางเป็นคนตอบนะฮะอยู่ทางโน้นอ่าเชอปางมาแล้วครับฝั่งนี้เห็นว่าเขาเลือกเชอปางทีมนี้เลือกใครครับ
อะไรฮะ
ทีมนี้เลือกใคร
เราขอให้ปูชนียบุคคลแห่งวงการตลกครับ
น้าค่อมจะเป็นคนตอบ
ถูกต้องครับ
น้าค่อมเข้าประจำที่เลยครับ
เก่งขนาดนี้ไม่อยู่ไม่ให้ทายอยู่ไงไหวเนี่ย
นะฮะ มัดมือหน้ากับเกมเกมแรกของเราเนี่ยนะครับมันคือจอจานทั้งหมดทุกอย่างต้องเป็นจอจานจ้าจ้าจี้จู้จ้าจ้ออะไรก็แล้วแต่
จอจานจอจานจอจาน จาน
คำคำนั้น
ขนมจีน
ใครจะเป็นคนแรกใครจะเป็นคนที่สอง
แรกเหรอ ใช่
นี่คนแรกคุณประธานจีจี้
ออกแขกเลยครับ
ออกแขกก่อนเลยนะครับเอ้า
เฮฮัชชาไม่ใช่ออกแขกเริ่มคนแรก
อุปกรณ์ออกมา นี่แจกอุปกรณ์แล้วครับมัดมือข้างหน้าก่อนนะครับดวลใบ้ไร้มือของเรายกที่หนึ่งข้างหน้าเดี๋ยวยกที่สองเราจะไปมัดข้างหลัง
ครับ
พยัญชนะจอจานเตรียมตัว จอจานนี่คือคำว่าอะไรพร้อมไป
จิงโจ้
จิงโจ้ โอ้โหเร็วมากจอจานอันต่อไปคือคำคำนี้นี่แน่
เจ็บ
จุกจุก
จุกจุกฝั่งนี้ได้โอ้โหจอจานคนต่อไปจุกแล้วเป็นคำนี้
ปั่นจักรยาน
จักรยาน
จักรยานขับรถจักรยาน
ขับรถจอจานอันแรก
จอจานจักรยานจักรยานยนต์
จอดรถ
จอดรถครับจอดรถ
โอ้โห
เก่งมาก
ตบปันปันปันแบบบังคับจอจานนะ
จอดจอดรถจอดจอดรถ
รถจอจานท่านจะออกมาไม่ได้เลยตะกี้จอดรถจอดจอดรถเสร็จแล้วต่อคำนี้จอจานอะไร
ยากยัง
จะ จระเข้ฟาดหาง
จระเข้ฟาดหางฝั่งนี้ได้ไม่ยอมกันไม่ยอมกัน acting ทั้งถึงไปจอจานนี่แน่
เฮ้ยยังไงอะ
จี้
ขโมยโจร
โจร โจรครับคำว่าโจรครับจอจานอันต่อไป จอจานไป
นกหวีดจราจร
จราจร จราจรเสร็จแล้วคำต่อไปจอจานคือ นี่แน่
จงกรม
จัง
จงกรม เดี๋ยวนะ มันมีจอจานพ่อไม่ผิด จอจานอันนี้เขาจงกรมอันนี้พระถังซัมจั๋งมีจอจาน
เขาพูดพระจังทำจัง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 
พระจังทำจัง
โถพ่อ
พร้อมอันต่อไปคือจงกรมแล้วก็มา
จุ๊บจุ๊บอุ้ย จินตนาการ
เจ้าเบ่าว
สองคนสองคนไปด้วยกัน
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เจ้าสาว เจ้าสาวได้ด้วยอ่ะดูสิอ่ะอันนี้ข้อสุดท้ายแล้วนะ เอาให้ชัดเอาให้ชัด acting ต้องได้พร้อม ไป
โอ้โหอย่างเงี้ย
กระโจน
กระโจนกระจับ จะกระจะ
จู่โจม
จู่โจม เฮ้ยพ่อเก่งมากเลยอ่ะมีจู่โจมได้นี่ตำรวจเราก็เวลาจับขโมยก็ท่านี้เหรอ
ก็มาเลยเนี่ยจู่โจม
อ๋อจู่โจมแบบนี้
ถึงจับไม่ได้คนร้ายรู้หมด
เปลี่ยนพยัญชนะครับต่อไปเป็นขอไข่เอามือไปข้างหลังเนี่ยพันข้างหลัง พันข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยต่อไปนี้พันข้างหลังครับ
ขอไข่อย่างเดียว
ขอไข่นะขอไข่คืออะไรพร้อมเตรียมตัว เริ่ม คอน
เขิน
เขินเขินฝั่งนู้นได้ไปเขิน อันนี้ใครฟับ
เฮ้ยเร็ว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  ไฟแขว
ขอไข่
เข
เขวเขว มา
ขี้เมา
ขี้เมา ถ้าไม่ได้อ้วกตะกี้นะไม่ออกอะขี้เมาอะ ขอไข่ขี้เมาต่อด้วยอะไรครับ นี่
ขำ ขำกลิ้ง
ขำเก่งขำเก่ง
พี่บอลเตะหนูทำไมอ่ะ
ไอ้บอล ดูไซส์รองเท้าก่อนไซส์รองเท้าตะกี้กับกับจีจี้เรียกได้ว่าโอ้โหเล่นหนังบู๊เลยทีเดียวขอไข่ต่อไปขำขำขำคือ นี่เนี่ย
กระโดดเอ้ยไม่ใช่ขอไข่
ขอไข่
ขยับ
ขยับ
โอ้ย
คุกเข่าคุกเข่าขยง
อะไรล่ะ ขยขยกขยก
ขยกขยก
ใครตอบได้ ฝั่งนี้ได้กรรมการบอกฝั่งนี้ขย่มก่อนฮะขย่มก่อนนะฮะ
อ่ะฝั่งนู้นได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขยะต่อ
เดี๋ยวเขย่าต่อขย่มไปแล้วต่อด้วยอะไรครับ
ขับขยับ
ขยี้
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 ขี่ม้า
อาหิมะ
ขี่ม้าไม่ทัน ขี่ม้าฝั่งนี้ได้อยู่ฮะโอ้โหหลังๆนี่ บี เอ็น เค มาแรงมาก ขี่ม้าเสร็จแล้วอะไรต่อ ไปดิ
ขยะแขยง
ขยักขยง นี่ ไม่น่าเชื่อบอลยืนเฉยๆนะจีจี้ชี้แค่เนี้ยเขาสื่อสารกันว่าขยะแขยงเลยอ่ะ
เฮ้ยเก่งจริงเก่งเก่งเก่ง
ขอไข่คือนี่แน่
ขอไข่
ขมิบ
ขยับ
ขมิบ
อุตส่าห์เขามีบอก กล้ามเนื้อขนาดนี้บอกขยับ เนี่ยขมิบ
เฮ้ยฝั่งนี้ได้หมดเลยอ่ะขอไข่พ่อไม่ได้เลยนะเนี่ยไม่ได้นะขอไข่ต่อไปนะอันนี้ต่อไปขมิบแล้วก็
เออมันแปลว่าอะไรเหรอคะ นี่นี่
อ๋อควาย
ควิดควิด
ควีน
ควายขอไข่
ควาย พอพอควายปุ๊บนี่ขวิดเลยขวิดแล้วก็คำสุดท้ายคือคำนี้นี่แน่
โอ้ ขย่ง
เขมือบ
อะไรอ่ะ
ขาอะไรวะเนี่ย
แปลทีละคำทีละคำ
อ๋อขยับ ขเคี้ยว ขันหมาก
ขันหมาก
ตอนแรกนึกว่าสารคำมันขัดแบบว่า
สุดยอด
เดี๋ยวเปลี่ยนหมวกใครมายืนอะไรยากที่
อ่ะกลับที่ครับเรียบร้อยถอดได้เลยถอดได้เลย เราตามกันอยู่นะครับตอนนี้นะครับยี่สิบเจ็ดต่อสามสิบสอง เพราะฉะนั้นทีมที่ชนะในเกมเกมนี้นะครับผมมีของรางวัลมามอบให้ด้วยนะครับเอาออกมาเลย อันนี้ขอมอบไปเลยนะครับ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus นะครับ สีดำจำนวนหนึ่งเครื่องนะครับ ร่วมทำบุญกับมูลนิธิที่พวกคุณเลือกเอาไว้นะครับ ได้ทั้งเย็นทั้งกาย เย็นทั้งใจ ขอบคุณ Air Carrier นะครับ ที่ร่วมทำบุญกับพวกเรา รับไปเลย เอาละเดี๋ยวเรากลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand
ค่ะกับเกมนี้นะคะโดนใบ้ลายมือค่ะหมวดจอจานต้องขอชมน้าค่อมเลยค่ะเก่งมากๆตอบได้เยอะมากแต่ในความตอบได้ก็ยังมีแอบแบบปล่อยมุกตลกมานิดนึงนะคะ <laughs> ตอนคำว่าจงกรมนะคะน้าค่อมก็ตอบว่าพระถังซัมจั๋งไม่ผิดค่ะเพราะเป็นจอจานเหมือนกัน <laughs> สุดยอดค่ะ